สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป จับคู่สองตัวบนแปดงวดรวด จับคู่สองตัวบนแปดงวดรวดสูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้วแปดงวด เริ่มเข้างวดแรก สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สูตรนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรนี้แอดมินไม่ได้ลงนะคะ แต่แต่งวดวันที่สิบหกพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรนี้แอดมินลงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันเป็นตัวกลับนะคะ มันจะเข้าเป็นตัวกลับ พองวดวันที่ หนึ่งมิถุนาแอดมินก็เลยไม่ได้ลงนะคะ แต่พอถึงงวดหนึ่งมิถุนามันกลับมาเข้าเป็น สองตัวตรงอีกนะคะเพื่อนๆ หลุดแค่ไม่หลุดนะคะ เป็นตัวกลับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาเป็นตัวกลับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆว่า เข้างวดไหนบ้าง และงวดไหนเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆ แอดมินเคยลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ งวดวันที่สิบหกพฤษภา เพื่อนๆย้อนหลังกลับไปดูได้นะคะ สูตรนี้จะใช้สองสูตรชนกันนะคะ จะใช้หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบสองตัวล่าง บวกด้วยหลักหน่วยสองตัวล่าง สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่สองจะใช้หลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วย สองตัวล่าง บวกด้วยหลักสิบสามตัวครั้งที่สาม บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สาม บวกด้วยหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่ สองครั้งนะคะ หลักสิบสองตัวครั้งที่สี่สองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่นะคะ เรามาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดสามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่ ใช้ตัวท้ายคือเลข สี่ นะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้ม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด บวกเพิ่มไปสี่แต้มนะคะ เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปสองแต้มนะคะ หนึ่งบวกสองเท่ากับ สามนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้เลขเด่น สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สูตรที่สอง เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก เท่ากับ สามสิบสอง สามสิบสองบวก หก เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกห้าเท่ากับสี่สิบสาม ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป หนึ่งแต้มนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเท่ากับ สี่ บวกเพิ่มไปสองแต้มนะคะ บวกเพิ่มไปสองแต้มเท่ากับ หกนะคะ บวกเพิ่มไปห้าแต้มนะคะ ตัวที่สี่บวกเพิ่มไปห้าแต้ม หกบวกห้าเท่ากับ สิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายนะคะ งวดวันที่สามสิบธันวานะคะ จับคู่นะคะ สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่หนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามหก สามหนึ่งนะคะ สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง มีนะคะเพื่อนๆ ห้า สี่ หนึ่ง เข้าตรงๆนะคะ ห้า สี่ หนึ่ง และมีตัวกลับติดด้วยนะคะ ห้า สี่ หนึ่ง งวดวันที่สามสิบธันวาและเป็นงวดแรกของจับคู่สูตรนี้นะคะ เข้าตรงนะคะ และมีตัวกลับติดด้วยนะคะ มาดูงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบแปด ใช้ตัวท้ายคือเลขแปดนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเลขห้า บวกเพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นเลขเจ็ดนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง บวก บวกสองครั้งก่อนนะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เท่ากับสิบสี่ ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขห้า บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขเจ็ด บวกเพิ่มไปห้าแต้มนะคะ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง ใช้ตัวท้ายนะคะ สิบเจ็ด มกรานะคะ จับคู่ แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สี่ ห้า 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 เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 สอง นะคะ สิบเจ็ด มกรานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่ มีนะคะเพื่อนๆ เจ็ด สี่ เข้าตรงๆนะคะ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะ และมีสองสูตรชนกันด้วยนะคะเพื่อนๆ คือเลขเจ็ดและเลขห้านะคะ มาดูงวดวันที่ หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ใช้ตัวท้ายนะคะ สี่บวกหนึ่ง สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นห้า บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเก้า บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นสิบเอ็ดนะคะ ใช้ตัวท้ายนะคะ สูตรที่สองนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ใช้ตัวท้ายนะคะ หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขเจ็ด บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเก้า บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นสิบสี่ ใช้ตัวท้ายนะคะ จับคู่นะคะ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สองสองเจ็ด สองสองเจ็ด มีนะคะเพื่อนๆ สองเจ็ด เข้าตรงนะคะ สองเจ็ด เข้าตรงๆนะคะ มาดูงวด สิบหกกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเลขสี่ บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขหกนะคะ สูตรที่สอง เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะคะ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าเท่ากับสามสิบสาม ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขสี่ บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขหก บวกเพิ่มไปห้าแต้มนะคะ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายนะคะ จับคู่นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่หนึ่ง หกสาม หกสี่ หกหก หกหนึ่งนะคะ สิบหกกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สี่ศูนย์สามนะคะ สี่ศูนย์สาม มีนะคะเพื่อนๆ ศูนย์สามนะคะ เข้าตรงๆนะคะ ศูนย์สาม ผ่านไปแล้วสี่งวดนะคะเพื่อนๆ สี่งวดเริ่มตั้งแต่สามสิบธันวานะคะ เข้าตรงทุกงวดนะคะ มาดูงวดที่ห้า คืองวดวันที่หนึ่งมีนานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหก สิบหกใช้ตัวท้ายคือเลข หกนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นเลข เก้า บวกเพิ่มไป สี่แต้มเป็นสิบสามนะคะ ใช้ตัวท้ายคือเลขสาม บวกเพิ่มไปอีกสองแต้มนะคะ สามบวกสองเท่ากับ ห้า สูตรที่สองนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเก้า บวกเพิ่มไปสองแต้ม เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นหกนะคะ จับคู่นะคะ หกแปด หกเก้า หกหนึ่ง หกหก เก้าแปด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหก สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สามหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหกนะคะ หนึ่งมีนานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเก้า สามแปด เก้าสามแปด มีไหมคะเพื่อนๆ มีนะคะ เข้าตรงๆนะคะ สามแปด เข้าตรงด้วยนะคะ มาดูงวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นเลขสี่ บวกเพิ่มไป สี่แต้มเป็นเลขแปด บวกเพิ่มไปอีก สองแต้มเป็นเลข สิบ ใช้ตัวท้ายนะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก ใช้ตัวท้าย ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกเท่ากับ สามสิบห้านะคะ สามสิบห้า ใช้ตัวท้าย คือเลข ห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขหก บวกเพิ่มไป สองแต้มเป็นเลขแปดบวกเพิ่มไปห้าแต้มนะคะแปดบวกห้าเป็นสิบสามใช้ตัวท้ายนะคะ จับคู่นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่สาม แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดสาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สามนะคะ สิบหกมีนานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่สี่หก สี่หกมีนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆนะคะสี่หก มาดูงวดสิบหกพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดนะคะ ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป สามแต้มเป็นสิบเอ็ด บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเลข ห้านะคะบวกเพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นเลขเจ็ด สูตรที่สองนะคะ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบบวกหกเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขสอง บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขสี่ บวกเพิ่มไปห้าแต้มนะคะเป็นเลขเก้า สิบหกพฤษภานะคะจับคู่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า นะคะ สิบหกพฤษภาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้า มีไหมคะ เก้าห้า ไม่มีแต่มีห้าเก้า คือตัวกลับนะคะเพื่อนๆ งวดสิบหกพฤษภาเข้าเป็นตัวกลับนะคะ มาดูงวดหนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ คืองวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ แต่งวดที่ผ่านมาแอดมินไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอดมินเห็นว่าเลขเข้าเป็นตัวกลับคิดว่างวดต่อมาเขาจะไม่เข้านะคะ ผลปรากฏว่า เข้านะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสอง เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบ ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเลขสี่นะคะ บวกเพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นเลขหก สูตรที่สองนะคะ หกบวกหกเท่ากับสิบสอง ใช้ตัวท้ายนะคะ หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสองเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้านะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเท่ากับ สิบนะคะ เก้าบวก เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ บวกเพิ่มไป สองแต้มเท่ากับเลข สองนะคะ บวกเพิ่มไปห้าแต้มเท่ากับเลขเจ็ดนะคะ หนึ่งมิถุนายนนะคะ จับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด หกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดนะคะ หนึ่งมิถุนาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก ห้า หก เจ็ดนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆห้าหกเจ็ด เข้าตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เสียดายนะคะงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ลงนะคะสูตรนี้ เข้าเลยนะคะพอหยุดลงเข้าเลยนะคะเพื่อนๆมาดูงวดวันที่ สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่จะถึงนี้นะคะ หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับยี่สิบห้าใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป สามแต้มเป็นแปดบวกเพิ่มไปสี่แต้ม แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะคะบวกเพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นเลขสี่ สูตรที่สองนะคะแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะคะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งแต้มเป็นเลขสอง บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขสี่บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นเลขเก้านะคะ จะได้เลขเด่นสูตรที่หนึ่งห้าแปดสองสี่สูตรที่สองหนึ่งสองสี่เก้านะคะ มาจับคู่กันนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ และสี่เก้านะคะ นี่คือจับคู่สองตัวบนแปดงวดรวดนะคะเพื่อนๆ งวดวันที่สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ และสี่เก้านะคะ สิบหกหางนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้จะได้สิบหกหาง และมาแปดงวดแล้วนะคะ รอดูผลกันนะคะเพื่อนๆ งวดวันที่ สิบหก มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จับคู่สองตัวบนแปดงวดรวด จะไปต่อเป็นงวดที่เก้าไหม งวด สิบหก มิถุนาจะเป็นงวดที่เก้านะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่เก้าไหม ภาวนาให้มันไปต่อได้นะคะเพื่อนๆ หาเลขเด่นๆนะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ นำมาเทียบนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ